สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้าน On the Way ครับ มาคักมาเนี่ยครับสี่ขั้นครับ บ่ต้องสืบว่าไผมาขั้นสุดท้าย <laughs> วันนี้เราจะมาดูวิธีการสาธิตปูนตันครับ โดยอาจารย์ใหญ่ครับ อาจารย์ไงครับ ลูกพี่ขับมากี่ปีแล้วรถปูนเนี่ย ฮะขับมากี่ปีแล้ว
โอ้ยมีจะถามทำไม
เอา วันนี้จะทำปูนตันให้ดู <laughs>
เอางั้นดิ
ประสบการณ์กี่ปีแล้วปูนผงเนี่ยเอา ประสบการณ์กี่ปี ดูดูครับดูจะ มี เอฟ ซี บอกว่าว่าปูนตันทำยังไงครับ
โอ้มันเหนื่อยเด้อ
เอาเหนื่อยก็ลองดูวันนี้นะให้เอ็มร้อยขวดหนึ่ง
บอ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 
หรือจะเอาเป็นหรือจะเอาเป็นนี่แหละ เอาเป็นพี่เสียงดีกว่ามั้งเอาพี่เสียงเฮ็ดปูนตันในเมืองนี้เด้อพี่เสียงเด้อ เฮ็ดปูนตันในเมืองนี้เด้อ ว้า แต่ว่าจะตันที่แรกแต่ว่าเป็น
ครับปฏิบัติไปแล้ว
ไล่เข้าๆครับเวลาเวลาปูนตันครับแต่ว่าลูกพี่เราบ่กล้าเฮ็ดดอก ปิดลมปิดลมหมดครับ ปิดวาล์วปูน ยิงลมหาง แล้วก็ควานคอนักสาย ถ้าพบถ้าถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ทำยังไงเคยตันไหมกล้วยหอมเนี่ย้
โอ ย กระปิดดิเนาะ
อ่า
เนี่ย
อ่า อ่าถ้ามันไปถ้ามันไม่ไปล่ะถ้ามันไม่ไปล่ะ
นั่นน่ะ
อ่า โอ้เนี่ยบ่
จะเอาเท่าไหร่
เออ น่าตันนี้ดีนะไหม
โอ้ดูดมันใส่ดูกันเลย
มันไม่เห็นภาพหรอกครับมันต้องตัน
เออเพชรสองตัวเนี่ยเพชรสองตัวเนี่ย
เอารถรถรถนี่ไม่ได้ปิดเนี่ย
นี่ไม่ได้เพชร
ฮะ โอ้ยผมเราปิดหมดเลยแล้วผมปล่อยยิงลมหางอย่างเดียว
ยิงปุ๊บเนี่ยเพชรเพชรเพชรเนี่ย
อ่า
ยิงนี่ปุ๊บปิด
โยก
ปิดเนี่ยปุ๊บ
โยกพร้อมกันบ่บ้านนี่
พร้อมกันเนี่ยไม่ได้บรรลากัน
อ้าวคนละสูตรอีกแล้ว คนละสูตรคนละสูตรครับผมเนี่ยผมก็คือยิงลมหางอย่างเดียว
น่ะ น่ะ น่ะน่ะน่ะนี่นะนี่นี่ยิงนะนี่ตันนะ
อ่า ตันบ่เนี่ย
อ่าพูดถึงว่าตันนะ
อ่าถ้าตันเอาปุ๊บ โยกพร้อมกัน
เออ
อ่า โอ้ เอาเปิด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 ลมหางมันติดตันโอ้เปิดไปแล้วเหรอโอ้ลักษณะครับ ลองทำดูครับ
โดดมันใครดูกันไหน
ฮะลูกพี่ ตันเลย เอาละครับ ถ้าเป็นหมอลำนี่เขาจะเขาจะปล่อยควันเวลาเปิดม่านทำการแสดง แต่ว่าถ้าเป็น <laughs> ถ้าเป็นวิธีการเป่าปูนนี่สโมกควันนี่ตอนสุดท้ายครับไม่ได้เปิดตอนทำเปิดม่านทำการแสดง <laughs> โอ้เราสโมกควันไหนแล้ว เอาผู้ยุหันแล้วไม่เห็นอย่างแล้ว เสร็จไปแล้วครับวิกเตอร์ครับ วิกเตอร์เสร็จแล้ว หมดพร้อมกันครับหมดพร้อมกันอันนี้หมดก่อนอยู่นิดหน่อยครับ ขอเสียงนะครับ ขวดขวดขวด สโมกควันตอนสุดท้าย รถปูนผง คู่สองครับคู่สองโอ้เพิ่นดังแล้วแม่ ดูหางเก่าอะไร เสียซื้อเสียซื้อ เรียบร้อยครับ เบิดก่อนเพิ่นอยู่ ตายตายตาย ต่อใกล้รถบ่ได้เลย แล้วคือกันครับอะไรกันแล้วคือกันบ่ดีกันหรอกครับโอ้ สายไว้ครับ สูสีสูสี ครับผมตอนนี้เดินทางมาฮอด ออกจากบ้านแพงมาแล้วครับ มุ่งหน้าเข้านาพระไสครับโอ้ยเมืองครับเมืองเส้นทางเป็นกำลังขยายครับขยายฮอดดงบังเด้อครับแต่ว่าช่วงนี้ ช่วงนี้กำลังสิเริ่มครับผมนะ โอ้ ถนนถนนช่วงแถวนี้มันลึกแต่ได้ครับเนี่ย โอเคล่ะ แต่ว่าถ้าเจ้าก็โอ้สุดยอดแล้วครับความสามารถถ้าเจ้าความสามารถมนุษย์นี่เนาะ เมื่อ ช่วง จากบ้านแพงไปหาดงบังนี่กำลังสิ กำลังสิตัดต้นไม้เนาะครับเนาะแต่ว่าช่วงนี้เริ่มเริ่มสิมีรูปร่างจักน้อยหนึงครับ เมืองไว้เด้อครับบ้านนี้สิพาไปเมืองช่วงที่มันเลี้ยวครับมันเลี้ยวแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเด้อครับเด้อผมมาเตะตารถคันนี้เนาะเนี่ยนะคันคันออกหน้าผมสามล้อผมผมบ่แซงเราดอกเราสิเลี้ยวบ่ มันแปลกดีมันเป็นจังไดผมสิไปสอบถามเราว่า แปลกเด้อครับแปลกแปลกแบบใดครับว่าสิพาไปเมืองนำกันครับเดี๋ยวถ้ามันเราบ่เลี้ยวเด้อถ้ามันมีหม่องรูปๆสิจอด ขวางหน้าเราถามเรา <laughs> เป็นแบบศิลปินหรือเป็นแบบ วันนี้พกหรือจังใดนี่แหละครับ แต่ว่าเรียนเรียนรถจังสีสิบ่เห็นดอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมบ่แซงแล้วเนี่ย เราสิว่าเอ้า หมอนี่มันเป็นหยังคือมาขี่รถไล่ดากแท้เราสิว่า เสียดายครับแล้วเลี้ยวแล้วเอื้อนเสียเราบางหันเราบ่จอดเลย <laughs> โอ้ยว่าสิตัดสินใจจอดเปิดหมากจอดตามเรา เราบ่จอดแม่ แล้วเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านทางฝั่งขวานี่ครับ เลยบ่ฮู้เรื่องเล่าเพิ่นนะ อุตส่าห์พ้อกันโดยบังเอิญเนาะ เอาครับบ่เป็นหยังครับเมืองเส้นทางไปเรื่อยครับเมืองเส้นทางการขยายครับ การขยายถ้าว่าว่าอันนั้นครับมันก็ จังสีเนาะเอา กับต้นไม้ก็เป็นตาเสียดายเด้เนาะ ก็ต้องแลกมาล่ะ โอ้โห แถวนี้ยังปลาบ่ปานใดเลยครับแถวข้างหลังกลับไปพุ่นน่ะโอ้ปลาอย่างครับครับ พุ่นน่ะ ตอนนี้เขาอันนั้นแล้วครับเนี่ยอีหน้าพระไส้ครับช่วงนี้สิเป็นหน้าพระไส้เนาะ ปกติเส้นนี้มันสิขยายแบบนี้ตลอดเนาะขยายไว้ขยายไว้ล่อ ขยายเฉพาะที่ว่ามันเป็นตำบลมันสิเป็น จุดหลักๆใหญ่ๆนี่ครับมันสิขยายไว้ขยายไว้ แล้วเพิ่นตอนนี้เพิ่นขยายมาส้นกันไปให้มันเป็นแบบนี้เบิดแล้วครับเนี่ย เป็นสี่เลนเบิดเนาะ เดี๋ยวสิออกจากหน้าพระไส้ไปเด้อครับบัดนี้ไปเมืองสวงพุ่นเนาะ ก็หิวข้าวหากินข้าวกันแล้วครับ หาซื้อกับข้าวครับตรงนี้จะเป็นจุด สี่เลนของหน้าพระไส้เนาะครับ มันสิมีห่านผมเคยจอดซื้อส้มปลามันแซ่บ ส้มปลาหน่อยสิมีบ่มื้อนี้ พาพาไปเมืองก่อนครับ แต่ว่าเขตหนึ่งมันสิมีส้มปลาแซ่บอยู่แต่มันจอดยากครับสะพานตรงนั้น มี เอฟ ซี เพิ่นบอกอยู่ว่า บ้านนี้ยังก็ไซบุรี ไซบุรีหรือไซยะบุรีนี่แหละครับตรงเกี่ยวกันแม่น้ำนี่ยังก็อยู่หั่นแม่น้ำสงครามเนี่ยเนาะ
แม่น้ำศรีสงครามค่ะแม่น้ำศรีสงครามอยู่ท้องพี่
สีสงคราม อันต้นนี้มันสิมีแม่น้ำอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ชัยบุรีมันอันเดียวกันบ่พ่อแม่น้ำเดียวกันอยู่บ่แม่น้ำชัยบุรีกับแม่น้ำศรีสงครามอ่ะ
อ๋อ
แม่นค่ะ มันมันติด อันเดียวกันเลย
มันก็ไหลลงโขงเนาะอืมนี่ละปลาก็สิขึ้นมาจากหันแล้วแม่นบ่
แม่น แม่นค่ะ แม่น
อืมเขตนี้เนาะ
แซ่บค่ะนี่กับแฟนๆนี่ก็แซ่บมันมาที่เดียวกัน
อืม อืม
เพียงแต่ว่าอันนี้มันคือตัวน้อย อยู่ชัยบุรีมันจะเป็นตัวใหญ่ๆค่ะ
อ่า เออมันมันมัน
แต่นี่คือว่าถ้ามาขายตามบ้านถ้าตัวละสิบบาทมันก็จะขายดี
โอ้ถือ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 
ขายคล่อง
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าเฮาตัวใหญ่มากตัวละสามสิบสี่สิบมันจะบ่ค่อย
ถ้าพวกนั้นก็กินได้เลยว่าซั่นเถาะ
แม่นค่ะได้เลยนี่ ได้เลยค่ะ
อืมขึ้นซื้อครับขึ้นซื้อ
ถ้าถ้าผู้ว่านั่นก็คือว่าห่อใบตองปิ้งอันคือเพิ่นห่อใบตองให้เจ้าน่ะปิ้ง
เอาไปย่าง จักหน่อยเนาะ อ๋อครับผมครับ
จ้ะ แต่มีครบทีมก็คือใส่พริกใส่หยังเข้าไปห่อปิ้งเข้าไป
โอ้ย
หอม
หิวหิวข้าวแล้วว่าว่าหิวข้าว โอ้พ่อค้าใจดีแฮงครับเพิ่นสิปิ้งให้พร้อม เออไฟก็มีอยู่ ว่าเพิ่นปิ้งให้ มันก็บ่กล้ากินปานใดเนาะครับเนาะต้องให้ย่างไฟจักหน่อยนะครับโคตรใจดีแฮงพ่อค้าใจดีแฮง เรียบร้อยแล้วครับสุกแล้วครับบาทนี้บ่ได้ยากเด้ครับชีวิตคนรถเนี่ย ข้าวเหนียวสิบบาทปลาสิบบาทน้ำขวดหนึ่งอยู่ได้ครับคาบหนึ่ง อันนี้ข้าวเช้าครับเกือบห้าโมงแล้วครับ <laughs> แต่เช้ามากก็กินกาแฟแล้วก็ขนมปังกันแล้วครับบ้าครับบาดเดินทางไปหาหมอง กว้างๆจอดกินครับเพราะว่าจอดจังสีเพิ่นว่ามันบ่ค่อยดีเพิ่นว่ามันบ่อยากให้จอดเนาะ ครับผมไปหาหมองเพราะว่ามันเพิ่นขยายทางมันจอดได้อยู่หรอกครับแถวๆเพิ่นครับครับครับผมว่า นะครับช่วง ออกจากหน้าพระไส้มาสิได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อครับเนี่ยครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วหิวเขาผมสิเขาไปจอดกินเขานี้ได้บ่เนาะเนาะ ไปละติดละอ้าวละบาทเนี่ยโอ้บ่ได้ครับบ่กล้าลงครับ ไปทางแบบจังสิบ่กล้าลงครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วไปจอดกินเขาใส่เนาะบาทนี่ โอ้ยจะไปนี่ติดกี่ตมแล้ววายงานเขาแล้วครับขึ้นบ่ได้เลยเหรอ น่าสิมีอยู่หรอกครับป้าครับไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็จอดกินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ อยู่ช่วงที่ว่าเพิ่นเฮ็ดถนน ช่วงนั้นแล้วเนาะครับ ช่วงนี้กำลังสิเริ่มทางสุดครับสุดที่ว่ามันแล้วเนาะเดี๋ยวผมสิขึ้นพาขึ้นไปมึง ข้างหลังถัง มุมสูงผม <laughs> นะครับ ในช่วงนี้เพิ่นก็สิเริ่มขยายต่อไป พี่ครับช่วงนี้แล้วแล้วครับในช่วงนี้ ก่อนสิฮอด แล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้เปิดแลนครับยังบ่ได้เปิดใส่ครับ เปิดใส่สิออกมาฮอด ฮอดบ้านไซบุรีนี่ครับ นะครับตรงนี้กำลังสิเริ่มขยายไปฮอดพุ่นแล้วครับฮอดไอ้ หน้าผาไส้เนาะครับเนาะ แต่ละครับเนาะครับคลิปนี้ครับมันสีเงาครับเงาเกินไปครับมันหลายเรื่องเล่าเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับ จากต้นจนจบนะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มอบให้ครับ เรื่องราวชีวิตการเดินทางครับ หลากหลายเรื่องเล่าเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับหมื่นซับแล้วเด้อครับเด้อหมื่นซับแล้วขอบคุณหลายๆครับทุกกำลังใจครับที่มอบให้นะครับติดตามอยู่น้องกันไป ไปตลอดเด้อครับ ซอยสนับสนุนกันไปครับให้ฮอดแสนซับเด้อโอ้ย <laughs> คือสิบ่ฮอดง่ายดอกครับ <laughs> แต่ว่าก็ให้กำลังใจกันไปจังซี่แหละครับ ครับคลิปนี้สิลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับผม